ทักทายสบายดี ทุกๆท่านทุกๆคนครับผม พบกันกับบรรยากาศใกล้จะค่ำ ช่วง ห้าโมงแลงครึ่งครับ ห้าโมงแลงครึ่ง คลิปนี้จะพาพี่น้องทุกคนมาเบิ่ง สวนแตงโมที่ปลูกโดย ไปแบบธรรมชาติครับปล่อยไป ตาม ธรรมชาติตามยถากรรมว่ามีการ ตัดยอดตัดหยังครับ ว่ามันจะเป็นจังได ก็ขึ้นน้ำว่ามันธรรมชาติก็ขึ้นน้ำแล้วครับ ขึ้นน้ำน้ำใส่ระบบสายยางขึ้นน้ำมาจากห้วยครับดันน้ำมาจากห้วย ดันน้ำมาจากห้วยห้วยอยู่คู่ครับ คู่เลาะๆครับไต่คู่ลงไปต้น ดอกไม้กวาดนะครับ ลงไปหน่อยหนึงก็เป็น ห้วยน้อยๆ ซึ่งมีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีครับ ซึ่งแตงโมที่ผมปลูกนี่ผมก็ปลูกแบบผสมผสาน โต หนึ่งแถวสองแถว สามแถวสี่แถว ห้าแถวนี่ก็ ปลูกแบบเอาเอาเบี้ยลงมาครับเพาะต้นกล้าก่อนแล้วก็เอาต้นลงมา ปักใส่ดิน แล้วก็อีก ที่แถวถัดไปนั่นก็เป็น ปลูกแบบ เอาเมล็ดหยอด ลงดินเลยครับ ขึ้นน้ำมาตามสายแล้วให้ดินมัน มีความชื้นแล้วก็ หยอดเมล็ดลงไปครับ รู้สึกว่ามันจะทันกันเหรอ <laughs> ห่างกันแค่ประมาณสัปดาห์กว่าๆครับ ตัวนี้ ตัวเอาต้นกล้าลงดินได้แล้วก็ ประมาณสัก สี่ห้ามื้อนี่แหละครับผมก็ ตัวนั้นเอาเมล็ดลงเลย เพราะมันเกิดมากก็ที่ห่างกันประมาณเกือบสองสัปดาห์แล้วครับหลังจากที่เมล็ดก็เมล็ดมันจะงอกขึ้นมา ซึ่งตัว เอา ต้นกล้าลงนี่ก็มีสองสายพันธุ์ครับ ตัวเป็นเมย่าเมย่าเมย่าแบบ ตอร์ปิโดนะครับ เมย่าแบบตอร์ปิโดครับตัวกินนารีครับ คือเอามาปลูก คากันเลยครับลงหลุมคากันเลยพี่น้อง ลงหลุมครับกันเลย เอามามือนี้ส่งต่างตาครับ ผม ระบบน้ำกันนี่แหละครับบ่บ่ถึงกับหยดนะครับผมจะต่อ ผมจะต่อน้ำ ขึ้นมาแล้วผมก็จะเจาะครับเจาะสายให้น้ำมันพุ่งมาใส่หลุมแตงโม สำหรับปุ๋ยก็ ผมจะใช้วิธีลดเอาครับ ละลายในถังสองร้อยลิตร สองร้อยลิตรแล้วก็เอาใส่บัวครับใส่บัวตักรดเอา ใส่บัวตักรดเอามือเว้นมือครับ มามื้อนี้ก็ มามื้อใดก็มีแต่รถรถรถก็บ่ค่อยได้เลาะครับ เอามามื้อนี้ส่งต่างตาแล้ว มาเบิ่งยามมื้อแลงกันตอนเย็นๆก็ส่ง มีลูกใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ ซึ่งมันก็แตกแขนงดีนะครับที่ผมบ่ได้ตัดยอดก็ได้ ตัดยอดก็เบิ่งแล้วก็จับลูกหลายอยู่ แต่ก็รอให้มันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับถึงจะคัดเลือกคัดลูกเอา ก็บ่ถึงว่าก็ปล่อย ให้มัน อันนี้ไปครับมันก็ดกอยู่ ครับ จับลูกดีอยู่ครับ จับลูก ก็ถือว่าโอเคครับ ก็เฮ็ดไป ซึ่งเนื้อที่ก็บ่หลายครับเนื้อที่ก็ถ้าถ้าเฮ็ดทำหมดนะ ผมเอาไว้อยู่ประมาณ สองสามล็อก สองสามล็อกกับคู่ประมาณนี้แหละครับ คู่ห่างกันกับประมาณสองเมตร หลุมกับแต่ละหลุมก็ห่างกันกับประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ ผมได้อันนี้ไว้นี่ เมตรหนึ่งบางบางแถวก็ห้าสิบเซน นะครับ บางแถวก็ห้าสิบเซน ซึ่ง มันก็คิดว่ามันก็โอเคอยู่ครับ ที่ผมไม่เฮ็ดหมด <laughs> เพราะว่าผมก็ยังบ่มีความรู้เรื่องแตงโมนะครับ ยังบ่มีความรู้เรื่องแตงโมครับช่วงที่ปลายฝนก็เฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดบ่หลายแต่มันมันก็ บ่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ เรื่องการฉีดยานี่ก็บ่ได้ฉีดพวกเชื้อไวรัสมันก็บ่ค่อยมีเพราะว่าที่ผ่านมามันหนาวหนาวแล้วมันก็มีลมลมมาโกรกนะครับ พื้นที่โล่ง พื้นที่โล่งลมมันมาโกกแล้วก็ มันเลยเฮ็ดบ่ให้ใครมีเชื้อไวรัสบ่มีพวกเพลี้ยพวกหยังลงปานใด ผมก็บ่ได้ฉีดหยังเลย ก็ฉีดแต่ยาบำรุงทางใบเท่านั้นครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ตาม หลุมมันครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็บ่ได้ นี่หลายแล้วก็เอาหญ้าตามนี่ เอามามื้อนี้ส่งต่างตาครับ เป็นหมาก ผลลูกขึ้นมาเท่าลูกไข่แล้วครับ อืมต่างตาได้เลยมื้อนี้ จักหน่อยจะได้เปลี่ยนปุ๋ยแล้วครับว่าซั่น แต่ว่าก็ถึงทันได้เปลี่ยนดอก จะเริ่มใส่ปุ๋ยช่วงนี้ผมใส่ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลอยู่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวานครับรอให้มันลูกมันโตขึ้นมาจักหน่อย จะได้ใส่ปุ๋ยหวานปุ๋ยหวานก็ใส่แบบรดเอาละครับ บ่ได้ฉีดยาเร่งความหวานบ่ได้ฉีดหยังนะครับ ใส่แต่ปุ๋ย ผมจะลองใส่แต่ปุ๋ยลองเบิ่ง ใส่ปุ๋ยรดน้ำปุ๋ยลองเบิ่งครับ ซึ่งตัวนี้ ตัวที่ผมลงหลุมเนี่ย เอาเมล็ดลงหลุมนี่ผมปลูกอ่า แตงพันธุ์เนื้อเหลือง โอ้ยก็ทันได้เห็นจับลูกอยู่ครับ ทันได้เห็นแต่ว่าดอกออกมาแล้ว จับลูกก็ ยังบ่ใครเห็นปานใด บ่รู้ว่าจะเป็นผลให้บ่ นะครับ พาเลาะเบิ่งครับมันจะมีลูกให้บ่ นะว่าใครมีลูกมาเลยครับ บ่ได้ตัดยอดคือกันครับแต่ว่าแขนงมันก็แตกดี มันก็แตกไปดีคือกันครับแขนงมันก็ได้ แต่ว่าเรื่องจับลูกจับนี่จะบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด ครับ เนี่ยอ๋อมีอยู่ด้วยเหรอครับ มีอยู่เห็นมาอยู่ ครับ เห็นอยู่ เห็นติดลูกอยู่แต่ว่าก็คิดว่า จังใดก็บ่รู้บ่รู้ว่าจะดกคือจัง ตัวสองสายพันธุ์นั่นบ่ตัวกินนารีกับตัวเมย่าตอร์ปิโดบ่ บ่รู้ว่าเป็นจังไดครับเดี๋ยวลุ้นนำกัน ครับเออ เห็นมีมาอยู่ครับมีเริ่มจับลูกจับหยังอยู่ เพราะว่าพันธุ์ ผมเอาลองมาปลูกลองหมดแล้วครับลองทดลองหมด ว่ามันจะเป็นจั่งใด ก็แตกก็จับมาแตกมาจับตัวปลายๆไปแล้วครับ ห่างจากนั้นมากกับประมาณเมตรหนึ่ง ห่างจากตัวหลุมมาก ตัวโคนต้นมากก็ได้ครับ กำลังจะแตกยอดแตกหยังครับ ซึ่งน้ำผมก็ให้ซึ่งน้ำรดน้ำผมก็ให้ประมาณสองสามมื้อ มื้อที่สามก็มาขึ้นน้ำรดแล้ว แต่ว่าปุ๋ยผมก็ให้ มื้อเว้นมื้ออยู่ครับ สำหรับปุ๋ย เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังออกดอก บ่รู้ว่าจะเป็นแตงบ้าใบบ่แตงพันธุ์เนื้อเหลืองนี่ เพราะว่ายังยังบ่ค่อยเห็นปานใดครับ ยังบ่ได้เห็นลูกติดออกมาปานใดเลย ครับ นั่นยางเลาะมานี่บ่มีเลยนี่บ่ค่อยเห็นมีเลยครับ แตงตัวนี้ก็จะเข้าเดือนหนึ่งคือกันครับ กำลังจะเข้าเดือนหนึ่ง ปลูก ว่ามัน ว่ามันมันงอกหลังหลังปีใหม่มานี่ครับ ตัวลูกมันนะ ออกหลังปีใหม่มาก็เดือนหนึ่งได้เดือนหนึ่งแล้วครับเพราะว่า มื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ด สิบสองกุมภาพันธ์แล้วเพราะมันเริ่มงอกประมาณวันที่ สามที่สี่มกราครับ แต่ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่ว่าบ่ บ่เห็นลูกติด มีแต่ดอก <laughs> บ่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จไหมบ่ตัวแตงเนื้อเหลืองนี่ แต่ย่างมานี่บ่เห็นเห็น เห็นตัวเดียวที่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนั่นแหละครับ อังมานี่บ่ค่อยเห็นเลยนี่ เดี๋ยวหาก็บ่ค่อยเห็นหรอก ติดลูกก็ได้ ถ้าดอกตัวผู้ ซึ่งผมก็บ่ได้ผสมเกสรหยังนะครับ ที่มาเลาะเบิ่งก็มันก็มี พวกตัวผึ้ง นะครับ มาตอมมาหยังอยู่ผึ้งหลายๆเลยพี่น้อง ช่วงสายๆ ประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่ผึ้งนี่ ออกมาหลายขนาดเลย โอ้ยว่าสิ เบิ่งเนื้อเหลืองให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่ก็คือบ่มี ก็บ่เห็นจับเลย เห็นลูกเดียว ลูกแต่ดอกตัวผู้ อืม หายไปไหนหมดเหรอ ช่วงมารดน้ำปุ๋ยก็ เห็นจออยู่ด้วยครับ แต่ว่านี่มาบ่เห็นเลย นึกว่ามัน มันหล่นถิ่มบ่ นะเป็นเหลืองๆเลย สงสัยบ่จับแล้วครับ ครับ เป็นเหลืองๆหล่นถิ่มหมดได้บ่เลยจังใดวะ ไม่รู้จะได้ผลบ่ เออ เห็นก็เห็นบ่หลายครับ ช่วงมารดน้ำก็ได้ ตอนเช้าๆ เอาครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กด ติดตามกด ถูกใจเพราะให้ได้เป็นกำลังใจ นั่นเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม กับบรรยากาศ ตามชนบท ใกล้ค่ำ ครับผม สวัสดีครับ